สวัสดีครับ เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามลูกค้าหลายคนมาถามว่าช่วงข้าวกำลังจะออกรวง คือช่วงโหมเพเนี่ยเราต้องฉีดอะไรบ้าง ผมจะแบ่งออกคือสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ ต้องฉีดตามช่วงระยะเวลา เช่น ข้อที่ 1 ก็คือ ถ้าข้าวเรากำลังจะออกรวงอันนี้ออกรวงแล้วนะเป็นตัวอย่างเป็น background เฉยๆข้าวที่ช่วงจะออกรวงเนี่ยเราต้องเน้นแมงสิงแมงแคงก่อนเลยเพราะว่าพวกเนี้ยกว่าเราจะฉีดอีกทีก็คือเร่งเต่งดังนั้นเนี่ยเราต้องฉีดคุมพวกแมงสิงแมงแคงก่อนเลยนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือฤดูกาลนี้นะครับเชื้อราเน่าคอรวงแรงมาก ก็ต้องการเน่าคอรวงเป็นหลัก และอย่างที่ 3 ก็คือเม็ดเล็ดด่างเม็ดเล็ดลาย ดังนั้น 3 อย่างเนี้ย สำคัญในช่วงนี้ก็คือเน้นเลยนะแมงสิงแมงแคงแล้วก็เม็ดด่างเม็ดลายแล้วก็เน่าคอรวง 3 อันเนี้ย จำเป็นที่จะต้องฉีดนะครับ และอะไรที่มาเป็นช่วงๆก็คือถ้าช่วงกำลังโผล่เราเห็นผีเสื้อสีขาวบินเต็ม มีโอกาสเป็นหนอนกอได้นะครับ และถ้าเกิด มีเพลี้ยกระโดดระบาดในแปลงใกล้ ๆ เรา หรือว่าดูท่าแล้วได้ยินมาว่า หรือเห็นว่าในตามแสงไฟมันมีเพลี้ยกระโดดอยู่ ก็จำเป็นต้องฉีดนะครับ ต่อมาคือใบขาวอันเนี้ยแล้วแต่เลยถ้าช่วงกำลังจะออกไม่มีก็ไม่ต้องฉีดเรามาฉีดเร่งเต่งก็ได้นะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะวางไข่แล้วกลายเป็นหนอนแล้วกินใบเนี่ยเขาใช้เวลาเราน่าจะทันอยู่ แต่ถ้าไม่ทันยังไงก็เนี่ยก็ค่อยไปฉีดได้แบบปล่อยละอองเฉพาะจุดๆที่เป็นอยู่ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกสรุปได้เลยแมงแคงแมงสิง เน่าคอรวงและเม็ดด่างเม็ดลายจำเป็น ส่วนหนอนกอถ้าเห็นผีเสื้อบินก็ฉีด ส่วนใบขาวถ้าเห็นว่าเป็นก็ฉีด เพลี้ยกระโดดถ้าเห็นว่ามีระบาดคอยฉีดนะครับ ส่วนฮอร์โมนแล้วแต่ชอบ นะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เก่งรุ่งเรืองการเกษตรสวัสดีครับ